พ่อถามปุ๊กลุกขึ้นมาว่า เป็นหยังวะติคันเธอเอาผัวบ่เห็นดีนำก็คือย้านเลี้ยงเขาบ่คุ้ม
อืม
ย้านเลี้ยงเขาบ่คุ้มแล้วก็ย้านอิหยังล่ะ
เอา บ่ที่ว่า
มันก็เป็นก็จังเมาเมาหนูติ
บ่แม่น บ่ที่ว่าอั่น
<laughs> มันบ่มองเห็นหนูหมดไปตัวสองตัวเนาะมันกิน
คันเจ้าเอาเมียนี่พ่อเจ้าว่าสิฆ่างัวฆ่าหมูตั้งแต่มื้อหยังก่อนบ่ได้
ทุก นั่นคือความจริงของลาวอีหลีเราคือความจริง
อีหลีเลยบ่ อันนี้คือเรื่องจริง
อ๋อ
พี่ชายคนแรกบ่ได้คุย
เออ
เพราะว่าพี่ชายคนแรกผูกอยากได้ลูกไผ่หลาย ดีใจเพราะอะไรได้พี่ชายเนี่ยได้เมีย
อืม
ผูกแขนพี่นางฉันน่ะแสนหนึ่ง
หือ
โอ
อันนี้เฉพาะผูก้แขน
เฉพาะผูกแขน
เออ
ไปพูดดีวะ
แม่นค่ะ
ป๊
ป๊
ดีตัวเขาเขาเขา
าด
าด
เจ้าเอาขึ้นให้
บ่
เขาเนี่ยเพิ่นเอาขึ้นให้เราเว้าความจริงนี่ดิแล้วเราคือทุ่มคือทุ่มผู้พอ
คือดีใจดีดีใจ
แม่นค่ะคันร่องหนูใดมึง
ของตัวที่ว่าเป็นล้านหมดสิ
คันร่องหนูใดมึงตีเจ้าสิเอาเท่าใดล่ะ
ตัวได้เป็นเมีย
โอ
บ่อัน
เออ
้
เอาอีหลี
เจ้าคือบ่เอาเลยเว้ย
เราพูดได้สิมามักเฮา
บ่อึด
เราก็เว้าอยู่ว่า โอ้ยทำใจยากอยู่เพิ่นเว้ากัน
อืม
<laughs> เพิ่นกับเมียเว้ากัน
<chuckles>
เอ่อก็ทำใจยากอยู่ผู้ผู้ใดสิมาเอามันเนาะว่าเนาะ
<laughs>
เอาอีหลีคือกันคือปลูกลูกเอาเมียนี่คือเขาทุ่มคือทุ่ม
อา
พูดคือพูดความจริง
เออ มันก็ต้องบอกความจริงอะเนาะ
กองเหย้ามึงสิแห่มาทางว่าปีบ่เจ้าสาวสิแห่มา
เนี่ย
อืม
ทางร้อยเอ็ดบ่
เนี่ย
สิแห่มาทางว่าเอ่อสารคามบ่คือ
เนี่ย
คันสิแห่คันคันปุ๊กลุกได้เมียทางสารคามก็สิแห่ตาบ้านมาสารคาม
นั่น
คันได้ปุ๊กลุกได้เมียทางขอนแก่นก็สิแห่จากร้อยเอ็ดไปขอนแก่นกองเหย้าลาว
อืม
อ
ป๊าดืย่างเอานี่นะย่าง
ม
แม่นแม่น
เฮีย
ย่างเลยบ่
บ่ล่ะก็คือคือแห่แหม
อ๋อรถแห่
อ๋อเออๆ
เออ
ๆ ๆ ๆ ๆ
เอาขึ้นรถ
เลามักกองยาวพญอุ่นน่ะเลามัก
อืม
หมดแล้วบัดนี้คือ
สรุปเอาเมีย
โอ้ยอย่าว่าเถาะ
<chuckles>
คันเอาผัวเลาก็บ่ได้ว่าปุ๊กลุกก็เคยเคยบ่ที่เอาผู้ชายเข้าไปอยู่บ้าน
อ๋อ อืม
เคย เคยเอาผู้ชายไปอยู่บ้าน
อืม
อืม
โอ
เอออ้ยู่จั่งซี้
เนี่ย แบบใดอยู่จั่งซี้
อ่ะสมมุติว่าเออคนนี้แฟนปุ๊กลุกใช่ไหมเออ
เออ
<laughs> มีโมเมนต์ของเขาอยู่เดะล่ะ
<laughs> ว่านะ
แล้วก็เคยเอาเขามาเฮ็ดงานอยู่วงสาวน้อยพร้อม
เนี่
ผู้ใดล่ะ
ปีที่สามปีที่สามพู้นล่ะ
ย โอ้ โอ้
เอาไปเอาไปที่แรกนี่บ่กล้าเอาไปเอาไปเสี่ยงไว้เรือนจารย์อ๋อยก่อน
<laughs>
บัดนี้บ้านบ้านหมู่จันผู้ใหญ่บ้านบวชลูกชายก็เลยจ้างบายศรีจันได้มานั่งเฮ็ดอยู่บ้านอาจารย์อ๋อย
อืม
เฮ็ดแล้วแล้วก็เลยให้เขานั่นล่ะนั่งนั่งขับรถใหญ่เป็นเลยเอารถใหญ่จารย์อ๋อยนั่นไปส่ง
เออ
กับผู้บ่าวเรานั่นล่ะเอาไปส่งบัดนี้ เขาเจ้าห่อข้าวต้มอยู่เรือนงาน เอิ้นคนมาเบิ่ง แม่ฉันเหลียวมึงอยู่ไกลๆพู้นล่ะเหลียวมึงยืนมึงอยู่ บัดนี้มื้อรุ่นมาก็เลยเอาเขาเมียบ้านแล้วงานนั่นล่ะแล้วงานงานบวชก็จะเลยเอาเลยเอาแฟนเนี่ยเมียบ้าน
อืม อืม
พ่อใหญ่อุดนี่ซ่อมรถไถอยู่รถไถสิไปแก่ต้นยูคาไปรับเหมาซื้อต้นยูคา
เออ
รถไถเลยยางแตก
บ่
รถไถยางแตกสิเปลี่ยนรถไถสิเอาพานมันออกนั่นน่ะ
อืม
สิเอา
เอาผานผานเออ
ผานเออ
พานว่าซั้น
ทุบตั้งแต่สองโมงเช้าจะมาฮอดเที่ยงก็บ่ออก
เป็นหยังล่ะ
เจ้าของก็เลยอั่นพายกระเป๋ากับกับแฟนนั่นล่ะย่างเข้าไปในบ้านแม่หวัดดีครับมันก็วาจั่งซี้บอกพ่อชายนั่นอืมนะ <laughs> ผู้เมียก็ได้อือพูดได้พ่อหวัดดีครับแล้วก็โผล่หัวออกจากรถไถไผล่ะมาว่า
<laughs> <laughs>
สวัสดีครับมาว่า
ถอยเหรอ <laughs>
ผมผม จะมันก็บอกซื้อบอกหยังไปมาแต่นั่นนั่นนั่นก็ว่าไป
อา
มาหยังล่ะไปหยังอันนี้เอ่อพ่อกินข้าวไปบ่ได้หยังเที่ยคันร้อนบ่ออกก็บ่กินสู้กินกันโลดเด้อเฮ้ยพ่อพ่อไปกินโลดพะนะบักนั้นว่าพ่อมาผมเฮ็ดให้โอ้ยมึงอย่าคุยหลายโอ้ยผมบ่ได้คุยหรอกครับตอกสามเที่ยตัวออกพะนะพ่ออยู่บอกมึงกูสิได้กินข้าวบ่อยู่เลยลุกขึ้นไปเป็นนั่งจั่งซี้ล่ะนั่งนั่งอยู่เตียงบักอันนั้นก็จับค้อนได้เด้ฟาดโป๊กโป๊กโป๊กเคาะโป๊กโป๊กเคาะโป๊กโป๊กเคาะโป๊กโป๊กหลุดป่องงองออกแม่ล้อนั่นแม่เฮ้ยกูได้กิน
<laughs>
สามเที่ย
ข้าวแล้วเออเฮ้ยกูได้กินข้าวแล้วพะนะผู้พยุทธว่านั่นล่ะบัดนี้ก็เลยเว้ากัน
<chuckles> เอามานี่ เอามานี่ เอา โอ๊ยเนาะ
แล้วก็บัดนี้ไปถือกันดีก็ดอถือกันดีไปก็ไปต้นยูคาบนต้นทอขาต้นปุ๊กลุกนี่ตัวมันก็แบกผู้เดียวขึ้นรถตกหลุมหลังคารถคาเสาไฟจั่งซี้มันก็เป็นผู้เฮ็ดบักอันนั้นซุมื้อเลาก็ถามหามันอยู่
เนี่ย ไป
ผู้บ่าวบ้านใดล่ะ
ทางกาฬสินธุ์
ชื่อหยัง
ทางจุมจังพลังราชน่ะอย่าเว้าทางบัวขาว
อ้าว เว้าเรื่องจริงบ่นี่
<laughs> นางก็เบิ่งนางก็เป็น เอฟ ซี คือกัน
อื
เนี่
ม
ย
ช่วงนี้เขาก็เป็นนายสิบพู้นล่ะล่ะ
โอ้โฮ
นั่นล่ะเลาก็บ่ได้ว่าถ้าอยากเอาแฟนเอาผัวเอาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเขาไม่ได้ว่าแต่เป็นผู้หญิงเขาสนับสนุนแต่เป็นผู้ชายเธอจะมีอะไรเลี้ยงเขาไหมคุณจะเลี้ยงเขาคุ้มบ่
อืม
แต่ว่าคันลูกไผ่นี่ซ้ำลูกไผ่นั่นพ่อเลี้ยงได้อยู่ผู้พ่อว่า
พู้น เอ
อืม
้ย
เอาเพียงเจ้า
คักอีหลี
ข้อย
ข้อยว่า
ฮะ
อิจฉาพ่อเจ้าเดะ ข้อยอิจฉาเจ้าเดะ
แม่นบ่
โอ้ย พ่อเจ้าทุ่มแรงแหม โอ้ อีหลี
เจ้าของเคยมีผู้สาวอยู่
โอ้ เดี๋ยว ๆ บ่ทันเคยเห็นโมเมนต์นี้แหม บ่เคยเว้าสู่ฟังจักเทื่อ
มีเรียนเรียนอยู่ปวชอยู่วิทยาลัยเกษตรนั่นไปไปอั่นแข่งข้ากำพ้อกันพู้นอยู่เชียงใหม่พู้น
เออ เออ ๆ ๆ
อยู่เชียงใหม่กูก็เอาเพิ่นว่า
<laughs>
เคยบอกพ่อพร้อมถ้าเคยมีผู้สาวอยู่เชียงใหม่อยู่เชียงใหม่กูก็เอาเพิ่นว่า
เออ
กูก็สิไปแต่งสิแพงปานใดเจ้าเพิ่นว่า
<chuckles> เฮ้ย
อือ
โมเมนต์นี้ได้เว้ย สิแพงปานใดเจ้า ว่าซั้น <chuckles>
เออ เฮ้ยว่าซั่น พ่อใหญ่วุฒิเลา เลาเป็นคนแบบนั่นล่ะ
โอ้ อิจฉาแรงนะ
แต่ได้ยินว่า อั่น พี่ชายสิไปขอ อั่น เมียให้พี่ชายเลา เว้ย ไปแล้วเขาร้องเท่าใดมาเลาก็บ่ได้ต่อ พ่อใหญ่วุฒินั่น เขาร้องสี่แสนทองหนักห้าบาทเขาก็บ่ บ่ต่อเขา เอาคือเอา
อืมยะ
นั่น อุ๊ย จริงจริง
โอ้ ยะ <chuckles>
แต่เธอ แต่เธอเอากันกับฉันสมมุติ
เฮ้ย
เออ ผู้ลูกสิเอาผัวจั่งช้างนี่เลาก็บ่ได้ว่าเดะ
<chuckles> โอ้ย
เอาได้คือเก่า จั่งตองสิเอากับปุ๊กลุกได้คือเก่า
โฮ้ยสรุปว่ามันนี่สิเอาเบิด <chuckles>
เอาคือเก่า อืม เขาก็ให้อยู่เรือนคือเก่า
เออ
แต่ต้องหาช่วยกัน
อืม
อีหลี คุณอยากไปเกี่ยวข้าวบ่ รถเกี่ยวข้าวก็มี หา หากินสู้ อือ มึงอยากไปนั่นนู่นนี่นั่นก็คือหากินกัน หากินเอาเอง พ่อก็คือพ่อ
อืม
แม่ก็คือแม่ เท่านั้น เอาจริงจริง จริงจริงแล้วมัน อันนี้ที่ว่า เออ เราไปเฮ็ดคลิปยามใดก็ว่าเอา เอา เอาเมีย เอาเมียจั่งซั้นก็คือนี่ล่ะ
เออ
ความจริง ความจริงคือวันนี้คือมาบอกความจริงพี่น้องเนาะ
อืม
ก็คือ
คือความในใจ การอัดอั้นตันใจ
ใช่ครับ
คือก็เลยเว้าให้สู่กันฟัง
อืม เจ้าอยากเอาเมียเจ้าก็เอาพ่อก็ช่วยเต็มที่แต่อยากเอาผัวนั่นก็คือ
อ๋อ
เจ้าก็เอาได้เพราะว่าบวชเสร็จแล้วคุณอยากเป็นอะไรก็ได้
อืม
นี่คือคำของเลาที่เว้าออกมา
โอ้ เลาอยากเว้าง่ายคือตอนแรกเลาย้านบ่บวชให้
แม่น แม่น
โอ้ ย้านไปเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ก่อน
อืม
แล้วก็เลยแบบย้านบ่ได้บวช
เจ้าอยากศัลยกรรม เจ้าอยากเฮ็ดนงเฮ็ดหน้าบ่ บ่ ข้อยว่าบ่พ่อข้อยบ่เฮ็ดแนวจั่งซี้
อืม อื
แต่ข้อยบ่เฮ็ดแนวจั่งซี้
อ ๆ ๆ ๆ
แม้นข้อยจะบ่แปลงเพศ ข้อยก็เป็นผู้หญิงในร่างผู้ชาย แล้วข้อยก็สิเป็นลูกที่ดีของเจ้าเท่านั้น
อื ม อ๋อ เว้าง่ายง่ายคือ
แล้วเคยสัญ
อืม
สัญญากับพ่อกับแม่ไว้ต่อหน้าพ่อหน้าแม่เลย หนึ่ง บุหรี่และยาเสพติด คือคันข้อยยุ่งเกี่ยว ข้อยขอตายบ่งาม
อืม
อืม
จริงจริง อันนี้คือสัญญากับพ่อเลยคือยาเสพติด
อืม แต่บัดอีกแต่
แต่ดื่มนี่ได้
อืม แต่บัดอีกอย่างหนึ่งคือแบบเขาบ่ได้เว้าแบบนี้เดะ คือใน ใน ใน ในความหมายอีกอย่างหนึ่ง การละเล่นนะ อ่า การที่จะ ลอง ยาเสพติดมันต้องเริ่มจากการดมกาวไปก่อน <chuckles> แม่นบ่ บ่แม่น
อยากเป็นลูกสะใภ้พ่อใหญ่อู๊ดพะนะเต็มเลย
แม่
<chuckles>
อยาก
อืม
เออ
<laughs>
อยากเป็น
เอ้า
<laughs>
ลูกสะใภ้พ่อใหญ่อู๊ดเต็มเลยนี่
ให้มันเป็นตอนนี้ผูกแขนจักบาท
เป็นหยัง
สมมุติว่าเป็นลูกสะใภ้
อา
ผู้ ผู้หญิงผู้สาวผู้สิอยากเป็นจั่งซี้
เอาจั่งซี้ เลาสิเป็นคนมัก มักเว้าความจริง ถามโลดคันเจ้าได้ลูกไผ่หล้านี่ เจ้าผูกแขนเท่าใด เลาสิมีคำตอบเลย
อืม
ลืมถามตั่วล่ะเนาะ
อีหลีมัน
เออลืมถาม
โอ๊ยพลาด
เราเราเลามีคำตอบในใจเลาตลอดเลย อีหลี
โอ้
เลา เลาแต่ลูกไผ่กกน่ะแสน ลูกไผ่หล้านี่
ป๊า ด
สองแสนเลาบอก
บ่เป็นล้านพู้นติ
สองแสน ข้อยสิไปหาเมียปึ๊บแต่งมื้อนี้ปะมื้ออื่น <laughs> นั่นล่ะ
<chuckles>
คือ แต่ว่าบ่เอาเมียให้พ่อน่ะบ่เป็นหยังเออ
อา
แต่ว่าเจ้าของน่ะหากินเจ้าของได้
อืม
เลี้ยงตัวเจ้าของได้ จกเจ้าของ
อืม
เลาก็เว้าหมดซุอย่าง ปุ๊กลุกโต คันโตบ่เอาเมียหรือบ่เอาผัว หรือจะอยู่คนเดียว คุณเลี้ยงตัวเองได้ คุณไปเลย คุณทำได้ คุณทำเลย
เบ้ย
จริง ๆ ว่าแต่อย่าให้ยากพ่อยากแม่ คันเอาผัวเอาได้ ว่าแต่อย่ามายากเรา มันมีหลายอย่างหลายอย่างเนาะ มันมีตัวอย่างมาหลายอย่าง เราก็บ่ได้เว้าถึงเขา เราบ่ได้พาดพิงผู้ใด
อืม อา ๆ
เนาะ การที่กะเทยมีแฟนเป็นผู้ชาย
อา
หนึ่งล่ะ ร้อยทั้งร้อย คันเรามีแฟนเป็นผู้ชาย เราต้องหาเลี้ยงเขา
อืม
ฟุกแหน่คือ คือกะเทยได้ผัวรวย
อื
อืม
ม
อีหลี
แม่น
จริง ๆ คือ คือข้อยนี่
อืม
คันข้อยตัดสินใจว่า เออ ข้อยสิเอาเมียหรือข้อยสิเอาผัว
นำแหน่เด้อ
ข้อยต้องนำแหน่คือกัน
เลาคอแห้งแล้ว
ข้อย ข้อยต้องแบบว่า ข้อยต้องหาเลี้ยงเขาให้มันได้
โค้กในตู้เย็นมีบ่ถามปานดูมีโค้กในบอสในตู้เย็น
แต่แต่ แต่พูดถึงว่าตอนนี้คือผมก็เข้าใจนะ แม่ อสม. คือเข้าใจว่า คือ หนึ่ง ทุกวันนี้ความรักไม่ได้จำกัดเพศ
ใช่ค่ะ
ไม่จำกัดอายุ
<coughs> ใช่ค่ะ
รักต่างวัย คือจั่งเพลงผู้ใดผู้ผู้ลางคนนั่นล่ะ
จักแก้วเนี่ย
อิหยังประมาณนี้ เนาะ คือรักไม่จำกัดวัย รักอ่า
ใช่
ไม่จำกัดเพศ
ใช่
รักไม่จำกัดอายุ หรือว่าคือเหมือนว่าจะเป็นชายรักชาย หรือ อ่า หญิงรักชาย หรือว่าชะ อ่า ประมาณแบบว่า หลาย ๆ แบบ หลาย ๆรูปแบบเนาะ
ข้อยมี ข้อยมีมาหลายอย่าง
อืม
แม่หญิงมามักข้อยก็มี
เออ
เอ่อ ผู้ชายมามักข้อยก็มี
ฮ้วยให้มาจักเทื่อติ โอ๊ย คอแห้งอยู่ เอ้า คอเลาแห้งแล้วนั่น
เอ่อ เป็นหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างมา มาคบกันกับเรา คบได้ไหม ได้ คุยกันได้ไหม
เออ
ได้
อา
แต่คุณจะไปกับเราได้ไหม
นั่น
คุณต้องดูเราไปก่อน
ใช่
นั่นมันบ่
มันต้องมีการคบและการดู
ใช่
อา
นั่นแหละ
ศึกษาดูใจ
ศึกษาดูใจ
โอ้ ต้องเป็นแบบนี้ ว้าว พูดถึงว่าเรื่องความรักของแม่ อสม. นี่น่าสนใจเดะ เนาะ เอาชนแก้วกันก่อนนะ โอ้ ชน เออ น้ำดื่มลำเพลิน
อิหยังวะ
อ๋อต้นเกี่ยวอะ
ชอบ ๆ ๆ ประสบการณ์แบบนี้ คือ เราได้ฟังแล้วเราแบบ มันก็มีแบบ
เรา
เอ่อ เรียกว่า คือช่วงที่มันพีก แล้วก็ช่วงที่มันแบบ เอ่อ โดนใจอะ เข้าใจไหม อืม
เราเป็นหยัง เออ คันว่าอยากเอาผัวเป็นหยังคือบ่เอาผัวเลย
อ้อ
เพราะอะไรคืออะไร คือปุ๊กลุกก็เคยเจ็บมา
อา
เราเคยเก็บมาเยอะ
อืม เดี๋ยว
ลงทุนไป
เดี๋ยว
<laughs> อิหยังอะ
จอจานหรือกอไก่
เออ
เก็บ
เก็บ เก็บคือเจ็บใจ
เจ็บ อ๋อ เจ็บ เจ็บ
อย่าสะว่ากะเทยบ่เจ็บใจเด้อ กะเทยแฮ่งเจ็บใจกว่าแม่หญิงอีก ถ้าถูกทิ้งมา
อืม
เจ้าว่าเก็บไหม
กะเทยเจ็บใจบักคัก
โอ
เจ็บ เจ็บแรงเจ็
เก็บ
้
บแบบว่า แต่เราก็ต้องสู้ต่อไป
อา
กะเทยเป็นเพศที่สร้างสรรค์และก็สรรสร้างตัวเอง
เรื่อยๆ เนี่ย
ต้องสู้ด้วยตัวเอง
นี่
ต้องหาด้วยตัวเอง
แม่น และต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง
ก็ ใช่
โอ้
ใช้ชีวิตแบบ อะไรล่ะ แบบว่าเรา เรา เราก็แบบว่า
อิสระ
ใช่ กะเทยเป็นประเภทที่อิสระมากที่สุด แล้วก็เป็นเพศที่
อืม
คันกระเทยเว้าซื่อๆเด้ออันนี้บ่ได้เว้าใส่ผู้ใดบ่ได้พาดพิงผู้ใดกระเทยคันกระเทยขี้คร้าน ก็คือเท่ากับศูนย์เลยอ่ะ
อืม
กระเทยที่ที่จะว่าเจ้าของจั่งซั้นจั่งซี้สิ่งที่เจ้าของมีมาคือความขยัน
อืม
คือความดิ้นรนของตัวเองที่เฮ็ดขึ้นมาหาใช้ตัวเองหาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงท้องตัวเองเหลือมากกว่าแรงคือเจ้าของต้องเก็บมาใช้เองเก็บมาเองเป็นคนที่เก็บข้อยก็เก็บคือกันบ่แม่นว่าข้อยบ่เก็บข้อยก็ต้องเก็บเงินเก็บเงินแล้วก็นู่นนี่นั่นบ่ซี้นะ
อืม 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 อืม
ก็เมื่อยนี่แหละก็มาล้อกูจั่งซี้แหละบักตองนี่ก็ได้
เอาเจ้าว่าเจ้าเก็บเนาะ
เอออันบ่แม่น
<laughs> หมายถึงเก็บ
อ๋อ
เก็บความรู้สึก อ่า เก็บใจเพื่อหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ เก็บ บ่ได้เก็บแบบนี้
อ๋อ
แต่ว่าก็บอกเว้ากับพ่อกับแม่ไปแล้วล่ะว่าบอกแล้วว่าแม่
อืม อย่าไห้ติล่ะ โอ๊ย น้ำตาคลอเลยพี่น้องเอ๊ย
พ่อ แม่เลี้ยงลูกไผ่ลูกหยังก็คือมันเป็นนำบุพเพสันนิวาส
อืม
อื
คาดสิได้มันสิบินมาคือนกเจ้า
ม
อึงอึง
กามเทพเขาเจ้าสิเสกมาให้เราเอง
กามเทพ
เออกามเทพกำสิ
กามเทพ <laughs> เออ
กามเทพคันเขาสิ
กามเทพแผลงศร
เขาสิแผงสอนเขาสิสร้างความรัก
ใส่ผู้ใดอาอา
หัวใจสองดวงนี้หัวใจดวงนี้ชื่อปุ๊กลุก
อา
หัวใจดวงนี้ชื่อไผ
นี่
เขาสิกำหนดของเขาเอง
นั่น
อีหลี
เสือบุพเพสันนิวาส
กามเทพกามเทพตัวนั้นคือใครคือตัวเราเอง
ใช่ เราจะไป
เราจะดูเองว่าคนนี้จะไปกับเราได้ไหมคนนี้จะเดินทางกับเราได้ไหม
ใช่ อืม
จะเอาเขามายังสี่ขาถนนเส้นนี้เราต้องเดินสี่ขาเพราะว่าเขาเอาเขามาแล้วมันวะ
อา
หรือเอาเขามาแล้วเขายังเดินสองขาอยู่ติเสเขาเกียร์เฮา
อืม
อืม
แล้วเขายางสองขา
อืม
สันบอข่อยขเมื่อยข่อย
อา
นี่คือการแบกภาระหรือตกลงเอาเขามาแล้วปุ๊บมีสองขาข่อยไปเกียร์เขายางติจังสันแล้วเราต้องตกลงว่าเออเรามาคบกันแล้วเขาสิยางสี่ขาพร้อมกันบ่
อืม
อืม
เท่านั้นล่ะหัวว่าว่าอันยางสี่ขานี่ปุ๊บไปทางนี้เป็นน้ำเด้อ
อืม
ไปทางนี้เป็นน้ำเด้อไปทางนี้เป็นไฟเด้อแม่นบ่เจ้าต้องรู้จักหม้องนี้ก็ข่อยสิบ่เอาผู้ใดมาเอ่อเพิ่งในชีวิตคือหนึ่งข่อยย้านข่อยเป็นภาระของเขา
อืม อืม อืม
หรือเขาจะมาเป็นภาระของเราในชีวิตคู่นั่นล่ะคันเรารู้สึกว่าเราสิเลี้ยงเขาได้เราจึงตกลงปลงใจกัน
อืม
บ่แน่มื้ออื่นตื่นขึ้นข่อยได้เมีย
อุ๊ย
เออแม่นบ่บ่แน่
อา มื้ออื่นตื่นขึ้น
ข่อยได้ผัว
นั่น
ข่อยสิบอกให้ตะเว็นขึ้นซุมื้อ
เออ
ตะเว็นขึ้นซุมื้อแกล้งซุมื้อแม่นบ่ตะเว็นขึ้นซุมื้อแกล้งซุมื้อเราต้องเฮ็ดมื้อตะเว็นขึ้นให้ดีที่สุด
อืม
เราต้องเก็บประสบการณ์ตอนตะเวนตก
อื
ตะเว็นขึ้นปุ๊บเราต้องสร้างขึ้นมาอีก
อืม
ตะเว็นตกปุ๊บเราต้องเก็บประสบการณ์ของเราเฮ็ดของหันมาเราบ่รู้ว่าวันข้างหน้าเราสิเป็นจั่งใด
อืม
แม่นบ่
เพราะว่าพรุ่งนี้เราอาจจะอยู่หรือไม่อยู่
ใช่
เพราะว่าเราอาจจะอยู่ที่เดิมหรืออาจจะไปที่อื่น
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันบ่แน่นอนเนาะ
แม่น
กับชีวิต
แล้วก็
อืม
เป็นมีคนถามมาอีก อันนี้คือขอนอกอีกจักหน่อย
อืม
มีคนถาม
ถามว่า
เอ่อ ปุ๊กลุกบ่อยากย้ายวงบ่
อืม
อืม
เจ้าเป็นหยังคืออยู่นี่โดนแท้
อืม
อืม
เจ้าอยู่นี่ได้จักปี
อืม
คือว่ามีคำสั่งมาจากเมืองบนพุ่น
คำสั่งเบื้องบนอันนี้ขอ ขอแบบว่า ขอ ขอ
ขอตอบเลย
ขอยืม ขอหยิบมาใช้เลย
อืม
คำสั่งนี้คือพ่อ
อืม
ถ้า เพราะว่าเป็นหยังว่าติเลาเห็นแบบว่า แบบว่า แล้วจะประ คำ ใช้คำว่าประสบผลสำเร็จไหม ใช้ได้ไหม
ใช่ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้
คือข้อยเห็นตัวตนของข้อยแล้ว
อืม
คือข้อยเห็นแล้วคือจั่งใด ข้อยอยู่นี่ ข้อยดีบ่ หรืออาจจะว่าดีต่อ ต่อเจ้าของ หรือบ่ดีต่อเจ้าของ หรืออาจจะดีต่อสายตาคนอื่น หรือไม่ดีต่อสายตาคนอื่น
อืม
อืม อยู่นี่กับบอสข้อยเคย ข้อยเคยมีเรื่องกันบ่ มี
อืม
แม่ภาพมีบ่ มี พ่อสงกรานต์มีบ่ มี มีเพราะหยัง มี แล้วก็อยู่ได้เพราะหยัง อยู่ได้เพราะคือความตั้งใจเจ้าของ มี มี มีเรื่องขึ้นมาบ่แม่นว่าจะบ่แก้ เราต้องแก้เดะ
อืม แม่น <coughs>
เราต้องแก้ ถ้าคุณไม่แก้ก็คือคุณไม่ได้อยู่ คือเรามา เรามาอยู่จั่งซี้ เป็นหยังเจ้าคืออยู่
อืม
ดีบ่ดี
อืม
ถูกต้องบ่
อืม
คำว่าปุ๊กลุก คำสุดท้ายญ้อนมาแต่กี้คือเพชรบ้านแพง
อืม
เพชรบึงกุย
อืม
เป็นคำต่อท้ายแล้วแต่สิมีคำมาว่าจั่งใดก็ช่าง แต่ข้อยก็เป็นสมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพง เราก็ต้อง เราเข้ามาอยู่หม้องนี้ จุดจุดนี้เราก็ต้องสานงาน เฮ็ดต่อไป
อืม
ไปหม้องอื่นนับหนึ่งใหม่
แม่น
ถูกต้องบ่
แม่น
แล้วก็พ่อข้อยบอกว่า คันมึงออกจากวงสาวน้อยปึ๊บ